การกระทำใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติอะไรใดๆก็ตามที่เป็นข้อมูลที่ผิดพลาด นอกจากที่จะเป็นลักษณะของการที่ไม่ดูแลประชาชนอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วยังเป็นลักษณะของการเอื้อประโยชน์ให้กับประเทศเขมรเพราะว่าคำพูดของผู้ว่าเขมรแม่งเก็บทุกคำคำพูดของผู้ว่าในการแถลงข่าวเมื่อวานนี้ออนไลน์เขมรเก็บทุกคำฮุนเซนเอาไปแกะทุกคำ นั่นแหละมันจะกลายเป็นหลักฐานที่จะทำให้บ้านหนองจานกลายเป็นของเขมรอีซึงเติงมึงอยู่มากี่ปีนี่อีผู้ว่ามึงไม่รู้เหรอว่าสระแก้วมีปัญหาเลยมึงอยู่เพื่ออะไรแล้วอยู่จังหวัดสระแก้วมากี่ปีถึงไม่รู้ว่าพื้นที่อำเภอหนองจานที่ราษฎรเนี่ยเขาประท้วงมาตลอดแหละเขายื่นหนังสือไปที่อำเภอเนี่ยไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้วคุณเนี่ยเอื้อเขมรมาโดยตลอดเลยและขณะเดียวกันเป็นไงบ้านเรือนตรงนั้นปรากฏลูกเมียทหารเขมรทั้งนั้นเลยที่ตั้งบ้านตั้งจองอยู่จนกระทั่งมา featuring กับสาวไทยออกลูกมาเป็นลูกครึ่งเขมรไทยอยู่เนี่ยขอแนะนำว่าแบ่งที่ดินทำกินให้กับทหารพรานตรงตะเข็บชายแดนทั้งหมดเพื่อให้ทหารพราน ที่เคยไปผ่านศึกสงครามมาแล้วไม่ว่าจะเป็นทหารพรานแก่ทหารพรานหนุ่มทหารพรานที่เกษียณราชการไปแล้วทหารพรานค่ายปักธงชัยที่เขารักษาผืนแผ่นดินแถวนั้นมาให้เอาที่ดินนะคะที่ไม่ใช่โฉนดเนี่ยที่ดินใกล้ป่าที่ดินป่าต่างๆตรงจุดเสื่อมโทรมต่างๆที่อยู่ตรงตะเข็บชายแดนเอาไปให้กับทหารพรานครอบครัวทหารพรานอยู่ทำมาหากินปลูกมันสำปะหลังปลูกข้าวโพดเพื่อเขาจะได้รักษาผืนแผ่นดินตรงจุดนั้นเราจะเสียทั้งเหมือนกับเขาพระวิหารเราจะเสียเหมือนกับหนองจานเราจะเสียเหมือนกับอีกหลายหมู่บ้านเราจะเสียเหมือนกับอะไรต่างๆดังนั้นเขมรเนี่ยเขาใช้ยุทธวิธีครอบครองปรปักษ์ ฉันว่าผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วที่ได้รับการต่ออายุราชการเนี่ยนะ ฉันว่านะ เขาต้องลาออก ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วคะก่อนที่นายกจะลาออกไม่ลาออกกูว่ามึงต้องลาออกก่อนเลยค่ะผู้ว่าเอาตรงๆเลยอะ ตอนนี้อุปสรรคปัญหาและก็ความไม่น่าไว้วางใจเนี่ยตอนนี้ทั้งฝ่ายปกครองทั้งฝ่ายความมั่นคงทางแถบจังหวัดสระแก้วเนี่ยตอนนี้คุณไม่เหลือความไว้วางใจจากประชาชนแล้วนะ ฉันไม่เข้าใจเลยว่ะท่านผู้บัญชาการทหารบกคุณเนี่ยทิ้งปัญหาไว้อย่างนี้ได้ยังไงวะในเมื่อบรรทัดฐานของทางกองทัพภาคที่2เป็นอีกแบบหนึ่งแต่บรรทัดฐานทางกองทัพภาคที่1มันเป็นแบบนั้นยังไงเมื่อวานมานั่งแถลงข่าวกันปรากฏว่าโบ๊ะบะโบ๊ะบะเฮ้ยการเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดการเป็นฝ่ายปกครองอ่ะการเป็นผู้ว่าเนี่ยมึงไม่รู้ประวัติศาสตร์ได้ยังไงวะการเป็นผู้ว่าเนี่ยโอเคแน่นอนสมัย48ปีก่อนคุณอาจจะเป็นเด็กประมาณแค่อายุ5ขวบ7ขวบ10ปีประมาณ48ปีก่อนตอนที่นะคะบรรดาบุกบ้านหนองจานกลายเป็นสถานที่พักพิงของบรรดาเขมรน่ะมึงอาจจะอายุแค่10ขวบ7ขวบแต่ขณะเดียวกันตอนนี้เนี่ยเรา60ใกล้เราเกษียณราชการแล้วคุณขาท่านผู้ว่าคุณเกษียณราชการแล้วคุณต่ออายุราชการคำถามก็คือว่า ศักยภาพคุณคืออะไร คุณศักยภาพคุณคืออะไรผู้ว่าคุณต้องลาออกค่ะข้าราชการกระทรวงมหาดไทยภูมิธรรมเวชยชัยคุณจะต้องให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วรับผิดชอบโดยการลาออกค่ะคุณต้องรับผิดชอบโดยการลาออกโบ๊ะบ้าแบบนี้ไม่ได้ผู้ว่าราชการจังหวัดจังหวัดใดก็ตามแต่ที่มันมีปัญหาเรื่องวิกฤตชายแดนถ้าคุณโบ๊ะบ้าแบบนี้คุณอยู่ไม่ได้ค่ะคุณต้องลาออกไม่ลาออกต้องโดนไล่ออกแล้วค่ะการกระทำใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติใดๆก็ตามที่เป็นข้อมูลที่ผิดพลาด นอกจากที่จะเป็นลักษณะของการที่ไม่ดูแลประชาชนอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วยังเป็นลักษณะของการเอื้อประโยชน์ให้กับประเทศเขมรเพราะว่าคำพูดของผู้ว่าเขมรแม่งเก็บทุกคำคำพูดของผู้ว่าในการแถลงข่าวเมื่อวานนี้ออนไลน์เขมรเก็บทุกคำฮุนเซนเอาไปแกะทุกคำ นั่นแหละมันจะกลายเป็นหลักฐานที่จะทำให้บ้านหนองจานกลายเป็นของเขมรอีซึงเติงพอถึงวันนี้ปรากฏว่าพร้อมผมและนายอำเภอพร้อมที่จะไปนั่งรับเรื่องประชาชนพร้อมที่จะออกโฉนดให้กับประชาชนมึง ก่อนที่มึงจะต้องมานั่งพูดแก้ตัวว่าออกโฉนดให้กับประชาชนได้และจะมาดูแลและก็ตรวจสอบประชาชนเขาพูดกับพวกมึงเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกี่ยุคกี่สมัยมาเนี่ยตั้งแต่ประมาณ40ปีผ่านไปเขาอดทนยังไม่ตุยเนี่ยประชาชนชาวบ้านไม่สระแก้วยังไม่ตุยเนี่ยแต่ฝ่ายปกครองพวกมึงลูบหน้าปะจมูกมาโดยตลอดทำไมถึงลูบหน้าปะจมูกมาประมาณ40กว่าปีเราจะไม่ลื้อความหลังวันนี้ถ้าเกิดไม่แก้มึงต้องแก้ และขณะเดียวกัน มึงอยู่มากี่ปีนี่อีผู้ว่ามึงไม่รู้เหรอว่าสระแก้วมีปัญหาเลยมึงอยู่เพื่ออะไรมึงอยู่เพื่ออะไรไปจ่ายภาษีเขาเรียกว่าตัวนั้นสามารถนำไปสู่การออกโฉนดได้ นโยบายเหล่านี้ก็เป็นนโยบายของรัฐบาลทุกยุคทุกสมัยไม่ใช่แค่นโยบายรัฐบาลนี้ ไอการที่เราจะนั่งคาบอลอยู่โอ้ยขอโทษนั่งคาโอ้ยขอโทษการที่เราจะนั่งคาบอครับ นั่งคาหูคาตาเห็นบ่อนประเทศเขมรอยู่คา ชายแดนจังหวัดสระแก้วอยู่อย่างนั้นเนี่ยอันนี้กูก็ไม่ว่ามึงนะแต่ขณะเดียวกันอีกเรื่องประวัติศาสตร์ว่าโฉนดเอ่ยนส.3เอ่ย ใบครอบครองที่ดินเอ่ยใบภาษีเอ่ยเหล่านั้นเนี่ยล้วนแล้วแต่นำไปสู่การออกโฉนดให้ประชาชนได้ทั้งหมดไม่ใช่ออกโฉนดให้ประชาชนเขมรไม่ใช่เป็นการไปออกใบสัญชาติให้กับเขมรอีซึงเติงมึงจะต้องดูแลประชาชนไทยโอเคนะโอ้กูก็ปวดหัวเนาะปวดหัวจริงๆว่ะเวลาเขาคัดเลือกให้ผู้ว่าราชการจังหวัดที่ไปอยู่แถวสระแก้วแถวจังหวัดชายแดนสระแก้วปราจีนบุรีพวกนี้กูเห็นจังหวัด 3-4 จังหวัดนี้กูเห็นมีปัญหาตลอดเลยพวกมึงเป็นอะไรมากไหมพวกคุณเป็นอะไรมากกันไหมคะ ท่องไม่ได้เหรอคะบำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชนนโยบายของกระทรวงมหาดไทยท่องไม่ได้เหรอคะผ่านในอำเภอมาได้ยังไงกันบ้างคะสอบในอำเภอติดกันได้ยังไงผ่านการเป็นในอำเภอผ่านการเป็นปลัดอำเภอมาได้ยังไงผ่านอะไรต่างๆมาได้ยังไงกว่าจะมาเป็นผู้ว่าที่เกษียณแล้วเนี่ยแล้วมึงต่ออายุราชการกันมาได้ยังไงหาถ้าเกิดมีสติปัญญาเพียงแค่นี้ วันนี้เนี่ยเธอรู้ไหมว่าการที่มานั่งขอโทษประชาชนผ่านบนโซเชียลมีเดียมันไม่เพียงพออีกต่อไปแล้วพี่น้องประชาชนชาวสระแก้วเขาไม่ไว้วางใจคุณแล้วสาวหนองจานเขาไม่ไว้วางใจคุณแล้วอ่ะคุณตัดไปเลยสสจังหวัดสระแก้วไม่ว่าจะเป็นสนอเทียนทองที่ยังไม่ตุยไม่ว่าจะเป็นอีอุไรวันที่ยังไม่ตุยฮะเจ้าของอันพายที่ยังไม่ตุยและรวมทั้งลูกเจ้าของอันพายที่ยังไม่ตุยแล้วก็ขายที่ดินอันพายที่ดินวัดเนี่ยให้กับพ่อของอีหนูตุ้งติ้งซื้อดิ้งสีเนี่ยจนกระทั่งเป็นคดีจนป่านนี้ที่ดินวัดยังไม่ได้คืนเนี่ยกูถามมึงก่อนว่าสสจังหวัดสระแก้วเนี่ยมึงจะปล่อยให้พี่น้องประชาชนต้องมานั่งหวาดระแวงแคลงใจกับกรณีการกระทำของฝ่ายปกครองจังหวัดสระแก้วแบบนี้เหรอแนะนำพี่น้องชาวจังหวัดสระแก้วถ้ามึงไม่รู้จะประท้วงที่ไหนฉันแนะนำเลยมึงขึ้นป้ายประท้วงไปที่บ้านของสนอเทียนทองลูกชายเขาเป็นสสจังหวัดสระแก้วและคนที่มีนะคะอลึกจะกึ๋ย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 กับการต่ออายุราชการผู้ว่าจังหวัดสระแก้วก็คือเนี่ยสสเขตนั้นแหละพี่น้องชาวหนองจานที่ต้องการ ในเรื่องความยุติธรรมของพี่ประชาชน มึงไม่ต้องไปท้วงผู้ว่ามึงไปประท้วงเลยอีสสจังหวัดสระแก้วนั่นแหละมึงประท้วงสสจังหวัดสระแก้วเลยมึงไปประท้วงสสจังหวัดสระแก้ว มึงไปท้วงสสจังหวัดสระแก้วถ้าผู้ว่าไม่ออกอีสสจังหวัดสระแก้วพวกมึงสุยมึงออกไปหมดใครเป็นคนต่ออายุราชการใครเป็นคนอนุมัติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอะไรต่างๆไปดูแลจะหูหนาตาเล่อไม่สนใจพี่น้องประชาชนได้ยังไงกันมันเป็นอะไรกันไปซะหมดเนี่ยแม่ทัพภาคที่หนึ่งก็หนึ่งละผู้ว่าราชการจังหวัดก็อีกจังหวัดหนึ่งละแล้วมันเป็นอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะที่จังหวัดสระแก้วเนี่ย ถ้าผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วไม่รับผิดชอบโดยการลาออกพี่น้องประชาชนไล่เลยไล่สสสระแก้วไล่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนั่นแหละ จบอะไรมาเหรอ ผ่านตำแหน่งอะไรมาเหรอ แล้วอยู่จังหวัดสระแก้วมากี่ปีถึงไม่รู้ว่าพื้นที่อำเภอหนองจานที่ราษฎรเนี่ยเขาเนี่ยท้วงเขาประท้วงมาตลอดแหละเขายื่นหนังสือไปที่อำเภอเนี่ยไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้วแล้วพวกคุณก็ไปติดตรงคำว่า MOU ปีนั้นปีนี้ไปติดตรงที่ว่าตรงจุดนั้นเป็นจุดผ่อนปลนนู่นนี่นั่นคุณเนี่ยเอื้อเขมรมาโดยตลอดเลยและขณะเดียวกันเป็นไงบ้านเรือนตรงนั้นปรากฏลูกเมียทหารเขมรทั้งนั้นเลยที่ตั้งบ้านตั้งจองอยู่จนกระทั่งมา featuring กับสาวไทยออกลูกมาเป็นลูกครึ่งเขมรไทยอยู่เนี่ย 99.99% แถวนั้นเป็นบ้านเรือนลูกเมียทหารหมดเลยของประเทศเขมรมีแต่ประเทศไทยนี่แหละรักษาต้นไม้รักษาต้นน้ำแต่ไม่รักษาผืนแผ่นดินรักษาต้นไม้เป็นป่าหมดเลยแต่ขณะเดียวกันปรากฏว่าเขมรเป็นยังไงแม่งลุกเข้ามาไถป่ามึงแล้วก็บอกว่ายึดเป็นโฉนดมันอีก ดร.มัลลิกาขอแนะนำว่าพื้นที่ตะเข็บชายแดนฝั่งเขมรทั้งหมด ขอแนะนำว่าฝ่ายกระทรวงมหาดไทยฝ่ายรัฐบาลใดก็ตามแต่หลังจากนี้หรือหลังจากนี้หรือตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปให้ทุกคนเนี่ยนะเอาทหารพรานครอบครัวทหารพรานเข้าไปตั้งกระต๊อบอยู่และก็แบ่งที่ดินทำกินให้กับทหารพรานตรงตะเข็บชายแดนทั้งหมดเพื่อให้ทหารพราน ที่เคยไปผ่านศึกสงครามมาแล้วไม่ว่าจะเป็นทหารพรานแก่ทหารพรานหนุ่มทหารพรานที่เกษียณราชการไปแล้วทหารพรานค่ายปักธงชัยที่เขารักษาผืนแผ่นดินแถวนั้นมาให้ เอาที่ดินนะคะที่ไม่ใช่โฉนดเนี่ยที่ดินใกล้ป่าที่ดินป่าต่างๆตรงจุดเสื่อมโทรมต่างๆที่อยู่ตรงตะเข็บชายแดนเอาไปให้กับทหารพรานครอบครัวทหารพรานอยู่ทำมาหากินปลูกมันสำปะหลังปลูกข้าวโพดเพื่อเขาจะได้รักษาผืนแผ่นดินตรงจุดนั้น เราจะปล่อยให้เขมรเนี่ยลุกเข้ามาแล้วก็ตั้งบ้านตั้งเรือนเหมือนอานม้าอานพดเนี่ยไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นจะต้อง เอาเนี่ยลูกครอบครัวของทหารพรานครอบครัวทหารป่าของเรานี่แหละให้ไปนอนอยู่ที่นั่นเพื่อรักษาผืนแผ่นดินเวลามันตะเข็บมาปุ๊บก็เอาลูกซองโลกมันเวลามันกระตึบมาเราก็เอาลูกซองล่อมันต้องเป็นแบบนี้แหละเพราะว่าเราจะมารักษาเป็น No Man's Land เป็นพื้นที่ป่าไม่มีใครอยู่ไม่มีประโยชน์อะไรเหมือนที่อีพ่อของอีตุ้งติ้งสดิ้งสีนะคะปรารถนาเนี่ยไม่ได้แล้ววิธีการในการที่จะใช้ยุทธศาสตร์ทางด้านความมั่นคงก็คือว่า นะลำพังเฉพาะทหารไม่ได้แล้วดังนั้นฝ่ายปกครองกระทรวงมหาดไทยคุณต้องมียุทธศาสตร์และขณะเดียวกันกรมป่าไม้ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติคุณต้องมียุทธศาสตร์และถ้าเกิดฉันเป็นนายกรัฐมนตรีฉันจะเรียกประชุม1รัฐมนตรีและปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ2รัฐมนตรีและปลัดของกระทรวงมหาดไทย3รัฐมนตรีและปลัดของกระทรวงกลาโหม4รัฐมนตรีและปลัดของกระทรวง การคลังเพราะจะต้องดูเรื่องเกี่ยวกับนะ เรื่องที่ดินนะถ้าเกิดที่ดินป่าต้องทำยังไงแบบถูกต้องยังไงทั้งหมดนะคะเป็น Dream Team Dream Team กระทรวงที่เกี่ยวข้องกับทางด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจและก็จากนั้นปุ๊บก็จะต้องมีการเคาะมตินั้นออกมาแล้วก็เอาไปเข้าครม.แล้วออกมาเป็นกฎหมายโดยผ่านครม.ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพราะทุกอย่างที่ออกจากครม.จะเป็นกฎหมายกฎหมายนั้นก็คือว่าเอาออกมาเลยค่ะจากนั้นนะคะพี่อ้วนภูมิธรรมคุณก็ให้นะคะ มีการจัดสรรที่ดินผืนป่านะคะในตะเข็บชายแดน7จังหวัดที่ติดกับเขมรนะคะที่ติดชายแดนเลยนะคะแล้วให้นะคะพื้นที่นะคะป่ารกร้างบางส่วนเหล่านั้นตามตะเข็บชายแดนนะคะให้ทหารผ่านศึกที่ยังไม่มี ที่ดินทำกินทหารผ่านศึกที่จิตอาสาที่จะไปนอนเฝ้าป่าให้เขาไปทำกินปลูกข้าวโพดปลูกไร่มันสำปะหลังคนละ5ไร่10ไร่5ไร่10ไร่20ไร่30ไร่ตัดเป็นแปลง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 แล้วให้ครอบครัวทหารผ่านศึกครอบครัวทหารพรานปักธงชัยอะไรต่างๆที่เขาผ่านรบปลดศึกมาแล้วคนเหล่านั้นไม่ว่าจะแก่หรือจะหนุ่มแต่ถ้าเกิดยังมีไฟให้เขาเนี่ยนะได้เป็นผู้ได้รับสัมปทานเหล่านั้นเพื่อไปนอนเฝ้า ตะเข็บชายแดนทั้งหมดตลอดระยะเวลา900กิโลเมตร จัดไป เอาแบบนี้ ถ้าฉันเป็นนายกรัฐมนตรีและถ้าเกิดนายกรัฐมนตรีรักษาการคนนี้และคนต่อไปฉลาดคุณต้องใช้ยุทธศาสตร์นี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ใช้ยุทธศาสตร์นี้แต่มานั่งรักษาป่าแต่เราไม่ได้รักษาผืนแผ่นดินเราจะเสียทั้งเหมือนกับเขาพระวิหารเราจะเสียเหมือนกับหนองจานเราจะเสียเหมือนกับอีกหลายหมู่บ้านเราจะเสียเหมือนกับอะไรต่างๆดังนั้นเขมรเนี่ยเขาใช้ยุทธวิธีครอบครองปรปักษ์คุณจำคำว่ากฎหมายครอบครองปรปักษ์เขมรกำลังครอบครองปรปักษ์ไม่ว่าจะปรปักษ์ตรงจุดใดก็ตามแต่โดยเฉพาะจุดชายแดนที่มันมีพื้นที่เศรษฐกิจดีไม่ว่าจะเป็นจันทบุรีไม่ว่าจะเป็นสระแก้วไม่ว่าจะเป็นจังหวัดตราดและไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอุบลไม่ว่าจะเป็นจังหวัดบุรีรัมย์ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดศรีสะเกษไม่ว่าจะเป็นจังหวัด อะไรก็ตามแต่ดังนั้นอย่างไรก็ตามแต่สุรินทร์ต่างๆทุกคนนะเราจะต้องแล้วทำไมไม่เอาประชาชนธรรมดาไปอ่ะประชาชนธรรมดาจะเป็นส่วนที่เหลืออยู่นะคะในชั้นต่อมาจะเป็นถึงจะเป็นประชาชนที่ไม่มีที่ดินทำกินก็จัดสรรที่ดินทำกินนะคะตามโครงการของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะเอาเข้าครม.ให้เรียบร้อยนะคะเป็นชั้นต่อมาแต่ชั้นแรกที่อยู่ตรงตะเข็บชายแดนเนี่ยควรจะนะคะจัดสรรที่ดินทำกินเหล่านั้นเนี่ยให้กับพวกทหารป่าพวกทหารพลานของประเทศไทยเราเพื่อเขาเนี่ยจะได้สามารถที่จะสร้างบ้านปลูกเรือนนะคะปลูกหอมปลูกพริกอยู่ตรงนั้นเสร็จแล้วเขาเนี่ยนะคะจะได้รักษาผืนแผ่นดินเป็นคนไทยอยู่ตรงนั้นแล้วเวลาเขมรลุกเข้ามาเขาจะได้แจ้งทางการได้ทันทีเขมรลุกเข้ามาจะได้ทางการและนอกจากนั้นแล้วก็จะต้องมีป้อมมีค่ายของทหารพรานป้อมค่ายของทหาร ต่างๆไปอยู่ต่อไปนี้ฉันรู้แล้วอาจภูมะเขือมึงต้องอยู่ตรงไหนต้องอยู่กันหมดต้องสร้างป้อมสร้างค่ายไม่ใช่เอาทหารน้อย2คนไปลาดตระเวนอย่างเดียวไม่เอาแล้วต้องสร้างป้อมสร้างค่ายเป็นกองร้อยกองพันอยู่ตรงนั้นแล้วใช่ค่ะดร.มัลลิกาขออนุญาตแนะนำเลยนะคะและ ความคิดนี้ไอเดียนี้ของดร.มัลลิกาไม่ต้องห่วงหรอกว่าเฮ้ยมันออกจากความคิดของดร.มัลลิกากูไม่อยากทำแล้วเดี๋ยวถ้าพวกกูเป็นรัฐบาลกูจะทำ ฉันบอกได้เลยถ้าพวกของกูเป็นรัฐบาลใครก็ตามแต่เขามาเป็นกูจะเสนอเลยกูจะทำ ถ้ามึงไม่ทำไอเดียดร.มัลลิกามึงไม่อยากเห็นด้วยมึงไม่อยากทำเหมือนกับกรณีที่พวกมึงเนี่ยทิ้งชาวนาให้ตกระกำลำบากทิ้งชาวไร่มันสำปะหลังให้ตกระกำลำบากทิ้งชาวไร่ข้าวโพดให้เขาราคาตกระกำลำบากมึงไปดูเพชรบูรณ์ดิพะเยาเชียงรายลำปางแพร่น่านข้าวโพดราคาตกหมดเลยคุณทิ้งเกษตรกรที่เป็นพืชส่งออกหลักของประเทศให้ตกระกำลำบากเพราะอะไรเพราะคุณไม่เอานโยบายประกันรายได้ของพรรคประชาธิปัตย์ประกันรายได้ของพลเอกประยุทธ์คุณไม่เอาประกันรายได้ของรัฐบาลเก่าแต่ขณะเดียวกันคุณก็ไม่สามารถที่จะไปทำจำนำข้าวที่ทำให้ยิ่งลักษณ์ติดคุกเหมือนกันที่ทำให้บุญทรงติดคุกเหมือนกันมึงก็ไม่กล้าปรากฏว่ามึงปล่อยเกษตรกรและชาวนาเป็นไปตามยถากรรม รัฐบาลคุณทั้งเศรษฐารัฐบาลแพทองธารสองรัฐบาลนี้ปล่อยให้เกษตรกรเนี่ยเผชิญชะตากรรมแบบว่าไปตายเอาบาดหน้าเผชิญชะตากรรมพวกคุณทิ้งเกษตรกรทิ้งชาวไร่ชาวนาที่เป็นฐานเสียงของพวกมึงเสื้อแดงด้วยซ้ำไป นี่คือความจริง พอเห็นว่าเป็นความคิดของดร.มัลลิกานำเสนอปรากฏคุณก็ไม่อยากจะเอาไปทำแต่ขณะเดียวกันเหมือนกันกรณีนโยบายประกันรายได้ที่ดร.มัลลิกาเคยทำมาแล้วมันประสบความสำเร็จดีต่อเกษตรกรมึงก็บอกว่ากูไม่เอาทำความคิดของพวกมึงกูไม่เอาทำเสร็จแล้วเป็นไงล่ะแต่ความคิดของพวกมึงเนี่ยติดคุกหมดเลยความคิดของพวกมึงโคตรพ่อโคตรแม่มึงคิดน่ะทักษิณคิดเพื่อไทยทำทักษิณคิดเพื่อควายทำเนี่ยพวกมึงติดคุกกันหมดเลยมึงเห็นหรือเปล่าแต่สิ่งที่พวกกูคิดเนี่ยไม่มีใครติดคุกและเกษตรกรประชาชนได้หมดแต่ขณะเดียวกันพวกมึงก็ไม่ทำในสิ่งที่พวกกูคิดแล้วก็มึงก็มาเป็นรัฐบาลและบอกว่ารัฐบาลของชาติทั้งประชาติรัฐบาลของประเทศทั้งประเทศพวกมึงมันแบ่งแยกและปกครองไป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 สิ่งที่พวกมึงคิดเนี่ยติดคุกทั้งนั้นล่าสุดมึงคิดเรื่องดิจิตอลแม่งก็ติดคุกมึงคิดเรื่องเกี่ยวกับฮับของการเป็นเงินดิจิตอลของภูมิภาคนี้และกำลังจะเอาเข้าสภาผู้แทนราษฎร ความคิดนี้ก็ติดคุกเพราะผิดยุทธศาสตร์ชาติผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญอีควายซึงตึงแม่ อีอึงคึงกูรู้นะว่าผัวมึงทำเงินดิจิตอลน่ะอ้าวอีซึงตึงอีปัดตึงนี่ทำไมอยากจะเป็นนายกอยากจะเป็นนายกต่ออยากจะเป็นนายกน้ำตาไหลแหมะแหมะแหมะนั่งลงเถอะลูกนั่งลงเถอะลูกนั่งลงลูกนั่งลงลูกน้ำตาไหลแหมะแหมะแหมะน้ำตาจระเข้อย่างมึงอ่ะกูรู้นะว่ามึงอยากจะเป็นต่อเพราะว่าเงินดิจิตอลฮับดิจิตอลของผัวมึงใช่หรือไม่ที่ยังไม่ประสบความสำเร็จใช่ไหมใช่ผัวมึงหรือเปล่าที่มีธุรกิจเกี่ยวกับดิจิตอลดิจิตับอะฮะใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยเอาละเอาละเอาละมึงว่ามาใช่ผัวมึงไหมที่มีธุรกิจเกี่ยวกับดิจิตอลดิจิตับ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 อะฮะใช่ผัวมึงหรือเปล่าหามึงอยากจะให้ผัวมึงประสบความสำเร็จในการทำโครงการดิจิตอลดิจิตับก่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะฉันจะบอกให้นะ ฉันจะบอกให้นะ ต่อให้แผ่นดินเนี่ยยังไม่มีหูมีตาแต่ว่าประชาชนเป็นหูเป็นตาให้แผ่นดินเว้ยเฮ้ย ต่อให้แผ่นดินเนี่ยมีแค่ตาน้ำมีแค่ตาช้างมีแค่ตาน้ำโผล่ตรงนั้นตรงนี้แผ่นดินอาจจะไม่สามารถที่จะรู้ว่าผัวมึงเนี่ยมีธุรกิจอะไรแล้วมึงกำลังจะเป็นอะไรมึงกำลังจะมาทำอะไรมึงกำลังจะต่ออายุตัวเองเพื่อจะมาทำอะไรให้สำเร็จ แต่ประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยหูตาเป็นสับปะรดจ้าหูตาเป็นสับปะรดค่ะอีสึงตึงทุกคนก็รู้ซึ้งมึงทั้งนั้นแหละว่ามึงกำลังจะทำโครงการให้ประเทศนี้เนี่ยเป็นฮับของเงินดิจิตัล และเพื่อที่จะให้เนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่โคตรลุงโคตรป้าโคตรน้าโคตรอาโคตรอะไรของมึงกูก็ไม่รู้โคตรอะไรของมึงอ่ะใช่ไหมล่ะ มาทำให้มีการค้าขายเงินดิจิตอลใช่หรือไม่เล่าผัวใครนะที่มีธุรกิจเกี่ยวกับบริษัทดิจิตอลดิจิตับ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 อ่ะผัวใครนะ